อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันในดูสกอร์ ดอท เน็ต นะฮะโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้ฟุตบอล วันพฤหัสบดีนะครับมีเซเรียอาลงสนามกันเยอะมากนะครับผมเองก็ตกใจตอนแรกก็คิดว่านึกว่าจะจะเตะไม่หลายไม่หลายคู่นะฮะที่ไหนได้ ลงสนามมันทุกคู่เลยนะครับ อ่าเว้นไว้ในฐานที่เข้าใจก็คือยูเวนตุสกับนาโปลีตอนแรกเขายังไม่มั่นใจว่าจะเตะได้หรือเปล่าเพราะปัญหาเรื่องโควิดนะฮะแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีการเลื่อนนะครับตีสองสี่สิบห้านี่เป็นบิ๊กแมตช์เซเรียอาอิตาลีนะครับแล้วก็โกปาเดเรเตะกันนะครับแต่ว่าวันนี้ลีกคัพเลื่อนนะครับเกมลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับเพราะว่า หงแดงติดโควิดกันเยอะมากนะครับก็ต้องมีการเลื่อนไปเพราะว่ามันแทบจะทั้งทีมเลยนะครับก็เท่ากับลีกคัพเลื่อนนะฮะมีเซเรียอากับโกปาเดเรลงสนามกันส่วนเมื่อวานหลังเกมนะครับ เอ่อผมคิดว่าสเปอร์จะ ไม่แพ้สุดท้ายแพ้ สองศูนย์ นะครับมีการหมุนเวียน rotation แล้วก็พลาดกันเองโดนนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ห้านาทีแรกและโดน สองศูนย์ นาทีสามสิบสี่การทำเข้าประตูตัวเองด้วยนะครับ คือแบบเสียประตูง่ายมากนะครับเดี๋ยววันนี้รอดู rerun ได้ตอนบ่ายสองครึ่งกับสามทุ่มครึ่ง พี พี ที วี นะครับอ่ะ ผมไปที่ยูเว่กับนาโปลีเลยแล้วกันครับบิ๊กแมตช์หวังว่ามันจะเตะได้นะครับเป็นเกมที่น่าดูมากๆเลยนะครับตอนนี้ยูเว่อยู่อันดับที่ห้าของตารางนาโปลีอยู่ top three นะครับที่สามนะครับเป็นเกมที่ อาเลกรีสำคัญมากในการที่จะต้องพยายาม ไล่จี้ให้ได้ผมขอดูตารางคะแนนนิดนึงว่ามันห่างกันกี่แต้ม นะครับ คือเป็นเกมที่ยูเวนตุสเองพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับวันนี้มีเตะตั้งแต่หกโมงครึ่งเลยนะครับแต่ว่ายูเว่กับนาโปลีเป็นคู่สุดท้ายเป็นบิ๊กแมตช์นะครับยูเว่มีสามสิบสี่คะแนนก็ตามหลังนาโปลีอยู่ห้าแต้มนะครับตามหลังอตาลันตา top four อยู่ สี่คะแนนนะครับแต่ว่าห้าเกมหลังสุดนี้พวกเขาสุดยอดมากเลยนะครับก็คือ ชนะรวดเลย ชนะแบบสี่เกมจากห้านัดรวมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับก็ชนะกายาลี่ชนะโบโลญญามา สองศูนย์ เชื่อว่าวันนี้ ไม่น่ามีปัญหานะครับในการเฉือนนาโปลีได้นะครับนาโปลีเองหลังๆก็ตกไปด้วยแล้วเพิ่งจะแพ้สเปเซียไปแล้วก็แพ้เอมโปลีขาบ้านไป ผมมองว่าวันนี้ยูเวนตุสมีโอกาสครับที่จะเฉือนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะสำหรับทางฝั่งของ ทีมดังจากเมืองตูรินนะครับอ่ะตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับอีกคู่หนึ่งผมไปที่ทางฝั่งของ อินเตอร์มิลานแล้วกันครับเจอกับโบโลญญาอินเตอร์คือจ่าฝูงของตารางนะครับตอนนี้มีสี่สิบหกคะแนนนะครับนำมิลานอยู่ สี่แต้มมีโอกาสสูงมากๆครับที่จะได้ยืนระยะยาวๆหลังจากผ่านครึ่งซีซั่นแรกนะครับเก่งทีเดียวครับสำหรับ ทางฝั่งของซิโมเน่อินซากี้ครับที่ เข้ามาคุมทีมแทนอันโตนิโอคอนเต้นะครับวันนี้เจอโบโลญญาครับเป็นเกมเยือนนัดแรกของปีใหม่เชื่อว่าอินเตอร์จะไม่พลาดครับแต่อาจจะไม่ถล่มนะครับแม้ว่าโบโลญญาปีนี้จะไม่ค่อยดีก็ตามนะครับผมมองว่าอาจจะได้แค่เฉือน หนึ่งศูนย์ ใน เกมหลังปีใหม่เนี่ย นักเตะความฟิต ไม่ได้ต่อเนื่องแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ยูเว่ชนะนาโปลี หนึ่งศูนย์ และอินเตอร์มิลานชนะโบโลญญาแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองครับนะใครได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลขอเข้ามานะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องคริสเตียโนโรนัลโดครับมันมีการเปิดเผยว่ามีนักเตะแมนยูถึงสามคนไม่ชอบขี้หน้าเขาอยากจะรู้ว่าเป็นใครมีรายชื่อเปิดเผยออกมาแล้วไปดูใน TikTok ของผมป๊อปวีระพลได้เลย search หาชื่อผมใน Google ขอบคุณครับ